สิ่งที่มันตามมาคือเงินเฟ้อ ไม่ว่าประเทศไหนในญี่ปุ่นหรือว่า ใครที่เพิ่มไอ้ภาษีสินค้าบริโภคพวกนี้เนี่ยเขาจะเจอเรื่องเงินเฟ้อ
น่าจะจัดเก็บให้มันได้เป็นเต็มหน่วยแล้วก็อาจจะเพิ่มไปเก็บภาษีความมั่งคั่งภาษีที่ดินเนี่ยสำคัญกว่าซึ่งทุกประเทศทำแต่ประเทศเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไม่ได้ทำจริง
มาตรการภาษีโอเค ที่เมื่อวานออกมาเป็นแพ็กเกจเนาะเข้าใจว่าความตั้งใจเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยคือพยายามที่จะ หาแรงดึงดูดนะคะให้มันมีการลงทุนภายในประเทศเพิ่มนะคะทั้งดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติด้วยการลดภาษี CIT แล้วก็อยากจะปรับ PIT ด้วยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าไปลดส่วนนี้เนี่ย มันก็จะทำให้รายได้จัดเก็บภาครัฐเนี่ยลดลงไป นะคะทีนี้ตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะๆแต่ยังพอมีอยู่ในใจนะคะอาจจะ แบบให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนว่าลากเรื่องของมันเป็นยังไงนะคะทีนี้พอรายได้มันลดลงไปเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยขาดดุลการคลังเราสูงอยู่แล้วแล้วก็เป็นเป้าสำหรับพวกเครดิตเรตติ้งอยู่แล้วเรื่องฐานะการคลังใช่ไหมคะฉะนั้นเขาก็เลยมีความพยายามที่จะหารายได้เพิ่มรายได้ตัวไหนที่เพิ่มแล้วฐานมันใหญ่ แล้วมันเพิ่มทีนึงเนี่ยมันเพิ่มได้เยอะก็คือ VAT เนี่ยไม่สามารถจัดเก็บขึ้นมาไม่สามารถเพิ่มจริงจริงๆอัตรา ตามกฎหมายเนี่ยมัน 10% แต่ก็เราก็ผ่อนผันกันมาตั้งแต่หลังต้มยำกุ้งเนาะ ทีนี้ถ้าเพิ่มจาก 7% ไปเป็น 10% น่ะรายได้แน่นอนมันเพิ่มขึ้นเยอะโอเคถ้าคิดง่ายๆเนี่ย ฐานภาษีที่เมื่อกี้บอก 3.3 ล้านล้านนะคะถ้าเพิ่มจาก 7% ไปเป็น 10% เนี่ยรายได้จัดเก็บก็เพิ่มอีกหลายแสนล้านนะคะทีนี้ต้อง given ว่า ไม่ได้มีคนไม่ได้ใช้จ่ายลดลงนะคะอันนี้คิดคร่าวๆง่ายๆแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันตามมาคือเงินเฟ้อ ไม่ว่าประเทศไหนในญี่ปุ่นหรือว่า ใครที่เพิ่มไอ้ภาษีสินค้าบริโภคพวกนี้เนี่ยเขาจะเจอเรื่องเงินเฟ้อนะคะเงินเฟ้อเนี่ยถ้าคิดง่ายๆเลยตะกร้าเงินเฟ้อของเราเนี่ย 100% เนี่ยไอ้ตัวที่ subject to VAT เนี่ยประมาณ 60% ถ้าเพิ่ม 3% ก็แปลว่าอะไรมันจะไป add on เงินเฟ้ออีกประมาณ 1.8% อันนี้คิดคร่าวๆหยาบๆนะคะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเวลาทำเนี่ยเขาต้องดูอีกว่า จะทำช่วงเวลาไหน แล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงนะคะอันนี้แต่ว่า ผลที่มันตามมาเนี่ยมันสร้างเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ VAT เนี่ย คนก็จะเห็น symbol ของ VAT ก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเก็บ VAT เพิ่มขึ้นเนี่ยมันกระทบคนที่มีรายได้น้อยใช่ป่ะมันก็จะสร้างความเหลื่อมล้ำตรงนี้นะคะคนหมายความว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเขาจะต้องมาเสียไอ้ VAT 10%เนี่ยซื้อของชิ้นเดียวกันเนี่ยคนที่มีรายได้มากเนี่ยเสีย 10%เท่ากับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยภาครัฐก็อาจจะต้องมีมาตรการเสริมอย่างเช่นเรื่อง negative income tax อะไรที่เขา plan ที่จะทำนะคะอันนี้ก็คงจะพอเยียวยาได้ค่ะ
อย่างที่ต่างประเทศนะครับ เขาก็อย่างยกตัวอย่างประเทศอังกฤษนะ VAT 20% แต่เขาจะยกเว้นพวกอาหารพวกนมพวกแทมพอนนะเขาเรียกผ้าอนามัยนะคือสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่เขาจะลดให้เพราะไม่งั้นเขาบอกเลยกระทบกับประชาชนที่เป็นรายได้น้อยหนังสือก็ไม่มีแวตนะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเป็นสินค้าเกษตร รัฐบาลสามารถเวฟได้ตอนนี้จริงๆสิ่งที่กังวลมากกว่าคือคนไม่ยอมจ่ายแวต คนที่หลบเลี่ยงภาษีกันเยอะอันนี้น่าจะกังวลกว่าคนที่เป็นบริษัทค้าขายกันแวตไม่ยอมจ่ายเนี่ยน่าจะจัดเก็บให้มันได้เป็นเต็มหน่วยแล้วก็อาจจะเพิ่มไปเก็บภาษีความมั่งคั่งภาษีที่ดินเนี่ยสำคัญกว่าซึ่งทุกประเทศทำแต่ประเทศเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไม่ได้ทำจริง